แม่เนาะ เอารับหน้าที่มื้อนี้เป็นพ่อใหญ่คำแสนนะแม่เด้อ ให้แฟนๆ ปิติธรรมได้ฮอนห้ำเกียหมูน้อยเด้อแม่เด้อ ผู้ขานี่ล่ะ ชื่อว่าพ่อใหญ่คำแสน เป็นมหาประโยคห้า แต่ว่าหันหลังให้วัดเนาะหลวงพ่อเนาะ เอิ้นว่าเฒ่าลืมลาน เฒ่าลืมลาน จานลืมวัด ผิดกันกับเมียลาว เมียลาวแต่แม่ใหญ่บุญมีตื่นขึ้นมาบ่ได้แต่งหาแต่อาหารการอยู่การกิน ได้อาหารหน่อยก็เป็นห่วงหลวงพ่อหลวงพี่หลวงลูกหลวงหม่อมอยู่วัด ย้านบ่มีแนวฉัน ซ้ำกันแล้วกับอีแม่สุวรรณกับอีแม่ลำเนาะ แม่สุวรรณเนาะ นั่นล่ะ มื้อเจ้าหนึ่งอาหารหน่อยก็อิ่มบ่เนาะ ก็ฟ้าวเมือบ้านเตรียมหาแนวพาเพลไปก็มี นั่นคือผู้เพิ่นเข้าวัดฟังธรรม แม่บุญมีก็คือกันนะแม่เด้อ เอา ต่อจากนี้ญาติโยมทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังดังอาตมาภาพ ทั้งสามรูปได้ประคับประคอง ก็ได้ชี้แจงต่อจากนี้ไปให้ญาติโยมทั้งหลายจงสดับรับฟัง แม่ผู้ใหญ่จ๋า สิไปไสบาดนี้ เอาไปตรวจหมู่บ้าน จ้า ยากโพด บ่ได้ไปนำดอก ไปซะ <laughs> เออ นั่นแหละ เออ เอามื้อวานกับมื้อเช้าแล้วก็มาอยู่นี่หมดเช้านี่แหละเนาะ มื้อเกิดมื้อนี่แหละ เออ ก็บ่ซั่นแล้วสิฮู้จักหม่องเยียหมูอยู่บ่ <laughs> อ่ะ เนี่ย พวกเราก็แบบว่าคาดจะเว้าว่าซื่อเจ้าของก็บ่บอกทายไง ยกโทรศัพท์ที่นี่แต่ฟังซื่อนี่แหละ เออ ขอโทษหลายๆ ไอ้แม่ บัดซื้อผู้โฆษณาคือน้ำตาก่อนนะไม่ตัวนะ บัดซื้อเจ้าของแพงว่าจะตายเจ็บพะเนา บ่แพงดอกแม่เอามานำอยู่บอกอยู่ดอกซื้อว่าจังได คุณลาที่จังสิบอกได้แม่ละแม่เด้อ คันเทศน์บ่ดีเด้ คันเทศน์บ่ดีก็มันจบเรื่องเนาะแม่เนาะ ก็สิมาลุ่มมาต้วย พอได้กล้วยกับบักพร้าว ก็สิลงธรรมะ บ่บอกแล้ว กันถ้าสิบอกซื่อซื่อๆ ก็ยังสิเสดิร์ดตกเก้าอี้อยู่ก็มี แต่บ่บอกกันสิบ่ไหลเลยติ เอ้า มีโอกาสก็ยังฟังหน่อยแม่ เอาล่ะ ต่อจากนี้ญาติโยมทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังดังอาตมาภาพผู้ได้รับเอาแล้ว หน้าที่ของตาคำแสนจะได้ว่าไปตามบุพประโยคของตน สืบต่อไป โดยสัจจะเคารพคารวะในธรรมะเป็นอันดีเทอญ มง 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 โอ้ย จะว่าตีเฮ็ดหยังเนาะ ก็เหลือตนเพิ่นแล้วตี เป็นหยังก็ว่าจั่งซั่นเนาะ ธรรมดาเสียงฆ้องโมงกับหมู่นั่งอยู่นี่ก็สิได้บุญก็สิสาธุเนี่ยตัวเนาะ แล้วนั่งซื่อๆ อยู่จักสิตีเฮ็ดหยังเนาะพ่อเนาะ แม่นบ่ สาแต่เหิงเนาะ บ่เห็นดอกจะมาตั๋วหลาย ว่าแต่สานี่นะ ฮู้จักอยู่อีแม่ลาวสา แต่ว่าหมู่นั่นที่เพิ่นบ่สา เพิ่นบ่สายามตีฆ้องดอก หมู่นั่งอยู่นั่นสายามใดฮู้จักอยู่ ผู้ละยามผัวเมาเหล้าโตเขากันใดบ่ล่ะ สาธุแม่มึงแอวหักตายนะแม่พะนะ แม่นบ่ เออ ผัวผู้ข้าบ่กินเหล้าติ ป้าคือโชคดีแท้อีแม่ คันเป็นแบบนี้เจ้าหาตื้มอีกจักคนในเปียง คันเว้าง่ายปาน บาดเน โอ้ยน้อแม่ จังว่าต่อจากนี้ขอประกาศรายงานตนเบิ่งก่อนเด้อ น้อแม่น้อยทุกคนรู้จักฉัน ผู้สิมาแสดงแล แม่ลำเอ้ย จ๋าแน่แม่ จ๋าแน่แม่ เออ โอ้ยน้อแม่นี่ละเด้อจารย์สำรอง โอ้ย บ่แม่นหลงบอกชื่อเลยติ โอ้ย ว่าสิบ่บอกใจหลุยไปว่าสำรองพอนะ อ้าวน้อแม่นี่ละเด้อจารย์สำรองแต่บ่ปลอมแปลงแม้แต่น้อย น้อแม่น้อสำรองจริงดอกซื้อคอย แต่เริ่มครั้งดอกก่อนมาแน่ง ซื้อสำรองดอกจ้าย่อมาจาก จสร เด้อแม่ลำเด้อ จสร ย่อมาจากจารย์สำรอง บ่แม่น จส ร้อย แม่ครัวเอ้ย จ๋านี่ เอ้า บ่แม่นแม่ครัวทางเตี๋ยทางพ้นเตี๋ย เออเนาะ เอา โอ้ยเนาะ แม่สำรองเด้อน้ำข่อย แต่เริ่มที่เนาะ พ่อแม่แต่ง จานสำรองคนผิวเนื้อดำแดง บอกแจ้งแจ้งโลดดอกข่อย บ่อำอึงดอกหนึ่งสอง อัง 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 เอ๊ะ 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 เนี่ย การเทศน์เสียงน้อพี่น้องมาจิมมาพ่อปานกลาง เสียงบ่จาง เสียงบ่ใสกะแต่ว่าพอฟังได้ กันโยมพ่อโยมแม่บ้าน บ้านโนนโจด บ้านโนนหยังอีกกะละแม่ บ้านโนนสำโรงสนใจ เฮินจะฟังทางนี้ คันโยมชอบของดี เดินทางนี้ สิพาเที่ยว โอ้ย พ่อแสงจันทร์ พ่อคำพันธ์ ใส่ละอยู่นี่บ่ เทศน์มื้อนี้สลึงบาท จานสำรองบ่ขอเกี่ยว มาซอยบุญซอยงานเพิ่นเนาะ แม่ลำเนาะ บ่ให้รบกวนเจ้าภาพเพิ่นดอก สลึงหนึ่ง 50 สตางค์น่ะ ให้คิดเอาโลดเถอะเนาะ หลวงปู่เนาะ ซุมื้อนี้เขาเซาใช้แล้วเด้เนาะ เงิน <laughs> เออ อ้าว จังว่าในเมนี้เนี่ย พ่อทวิน ไก่วันเอ้ย ใส่แล้วพ่อวินเฮาอยู่ไสน้อ โอ้ย นั่งอยู่เหนือพ่อเนาะ พ่อวินเอ้ย 20 บาท จานสำรองกะบ่เกี่ยวเนาะพ่อเนาะ มาซอยบุญซอยทานซอยงาน สิมาเว้าเรื่องเงินอยู่นี่ มันสิได้เทศน์จักเทื่อติแม่นบ่ เออ ก็ได้ยินกิตติศักดิ์ ได้ยินข่าวอยู่ดอกว่าบ้านเฮา บ้านหนองโจดแม่นบ่แม่ กับบ้านหนองสำโรง ว่าแต่ถ้าพระเทศน์ขึ้นตำกันสิล้มพุ้นเด้อ พะนะว่าแม่นหยังล่ะ ว่าแม่นสิแล่นหนีก็บ่แม่น ถามอีแม่ไพวันเบิ่งเปียง อีแม่สุวรรณเบิ่งเปียง มาญาติกันแถมสมภารกันยังว่าแม่ ใครคิดเบิ่งแน่เปียงมื้อนี้ พ่อทวินแล้วว่าอาจารย์เอ้ย ข้ามาบ้านหนองโจด จะสเอายามมาเด้อพะนะ เอา บ่มาสิได้ใส่เงินติ เอามาอยู่ แต่คันเอายามน้อยมา มันสิบ่เอาเงินบ้านหนองโจดไปบ่หมดพะนะ ก็เลยเอากระเป๋ามานำพี่ดาว <laughs> อย่า เห็นบ่ พ่อทวินเจ้าเห็นบ่ <laughs> ทำตามคำพ่อทวินเนี่ย <laughs> ให้มันเต็มได้แม่เด้อ โอ้ย จังมาเทศน์มื้อนี้ แม่สุมิตราเอ้ ย แต่แล้วพ่อวินแม่สุเมตตาเด้ โอ้ นั่งอยู่พุ่นเนาะ ไม่นั่งใกล้กันแต่สองคน เห็นจะได้กัน 50 บาทก็ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ นะฮะ น้อแม่น้องขออย่างเดียวว่าจะมีน้อแบ่ง สำรองคอย เมื่อยบ่เป็นแล้วละนา สาดหา โอ้ย โอ้ย นะโอ้ย น้ำน้ำ มุง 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 โอ้ย กะตีให้แน่ควางอะไร เออ สาธุในแม่ละนี่ก็ได้ให้บอกอยู่บ่เศร้า เอาละ เป็นรูปสตาร์ทเบิ่งซื่อๆ ดอก โยมพ่อโยมแม่ มันสิของลองคอบ่ซั่นดอกเนาะ หลวงปู่เนาะ เป็นจั่งใดล่ะหลวงปู่ ม่วนบ่ โอ้ย มาสั่งว่าแต่อีแม่ลำถามพี่น้องอันเนี้ย ม่วนบ่ ม่วนอยู่บ่ อุ้ย มาสั่งว่าแท้ ดีใจ อันซุมอื่นมาเพิ่นบ่ม่วนจังซี่อยู่บ่ บ่ ซุมอื่นบ่แม่นซุมนี่ เอา มีทางน้อง พี่น้องทางนี้ก็ว่าม่วน มองสิแล้วถามมีพ่อตะวินครับ ถามแม่สุมิตานี่แหละ ม่วนบ่พ่อวิน แม่ตา ม่วนบ่ บ่ม่วนจะได้ก่อนหากินข่อยเนาะ <laughs> แต่ว่ากันว่าม่วนเมื่อวานนี่ก็ไปเทศน์ก่อนนี่แหละแม่ ก็บ่คือบ้านเฮาปานใดดอกว่า มันคนละบ้านเนาะแม่เนาะ บ้านอื่นเพิ่นเตรียมไว้แล้ว แต่ว่าเพิ่นกำไว้มอๆ เพิ่นว่าพอแต่ว่าขึ้น ว้าย จักใบแดงใบซาว เครื่องยามไหลรัวไหลลวงมานี่ เบิ่งแน่นี่ ใบยามใบนี้แหละ อีพ่อวินเนี่ย เอาบัดมาบ้านน้องโจทย์เฮาสมานั่นได้แท้ มาแต่แม่ บ่ได้ลุกก่อนก็ได้บุญก่อนเด้อ ผู้ใดมาทีหลังก็ได้บุญทีหลังเนาะ หลวงปู่เนาะ ผู้ใดบ่ลุกบ่โย ฟังเทศน์นำหมู่จนจบ บ่กินบ่ทานนำเพิ่นก็สาธุแม่เกี่ยวกินตีนนำแม่สาธุ อ่ะ ฟังต่อ บัดนี้ โอ้ยน้อแม่จังมาในแม่เนี่ย หันเข้ามานอกเขตค่าย เข้าสู่ค่ายนอกเขตไทยนี่ท่านดังเด้อแม่เด้อ น้อโยมแม่เทศน์มื้อนี้ ผู้ใดตายหน้าไหลยังดังที่เปื่อยเปื่อยไว้ หลานสำรองนำมาให้ มาไขจาน้อง นาเทพร้อม แม่ใหญ่เอ้ย ตาคำแสนเดนอเป็นซื่อข่อย เป็นคนเดืองเดือนของ ตาคำแสน เห็นข้าวสารเป็นกอกอง เห็นข้าวกองเป็นดินทราย หน้ากะลายจนเป็นแมงปีดาดกินแต่ยังน้อย แม่ใหญ่เอ้ย สำหรับเมียของข่อย โพดใจดี ขอบบุญขอบคุณได้แม่เมิดบ้านนี่ก็สิมีแม่แหละฟังเทศน์เป็นก้อนหมู่ แม่เตียนตี อันหมู่นั่งอยู่หั่นจักปานใดสิฮู้จักความคือแม่เตียนเนาะ มาแล้ว บ่ว่าแต่แม่เตียนเด้อ แม่สุมิตากับแม่สุมิตาก็เป็นฮู้จักความเหมือนกันแหละ วางพี่และน้อง แม่สุมิตา แม่นบ่นี่ แล้วเจ้าคือบ่บอกพ่อใหญ่ทวินมาให้นั่งซื่อๆ อยู่เถอะ นี่ก็โพดเด้อเนี่ยก็ได้ จักสิให้ล่วงให้เกินหยังก็ดอ อันหมู่พ่อหญาผู้หญิงเจ้าก็มากวนเพิ่น <laughs> ลุกได้ไหม กะซ่าง มื้อจังซี่เพื่อกันบ่ได้เด้ แม่นบ่แม่ แม่นบ่พ่อมากะทายก บุญนี่บ่มีไผปันแจกบ่หนแหนบอัก เอา ให้มาเทศน์แทนผมเนี่ย ผมสิไปนั่งอยู่ซื่อๆ ก็ได้ดอกเงิน <laughs> โอ้ เว้าหยอกหลวงปู่ คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวนะแม่เนาะ อย่าสะถืออย่าสะซ่าพวกข้าเด้อ บ่ได้ บ่นั่งเก่าคือเก่าแล้วว่าแต่แม่นเงิน นี่ล่ะ เอาใบจังซี่ล่ะ มันจังบ่ได้บ่มยาก เอาบ่เขียวๆ ได้คิดยากนำหลวงปู่นะแม่เนาะ จักสิไปซื้อร้านใดเมืองพลเนี่ย บ่สิมีขายแก๊สบ่ มีแก๊สขายคือเขาว่าซั่นนะ โอ้ยน้อแม่ หน้ากะลายจนเป็นแมงปีดาด กินแต่ยังน้อย สำหรับเมียของข่อย ปวดใจเดียวให้นี่ น้อแม่น้อ เมียข่อยซื่อต่อใหญ่มี ส่วนลูกชายพ่อเอกคงดำรง ถ้าว่าเป็นน้ำแสนกับนี้ คิดไปคนละกำ ผัวใจกำเมียใจขาว ผู้หนึ่งไปทางลาว ผู้หนึ่งไปทางไทย แห่งเบาไปแห่งเคียงหอน ยามสิหลับสินอน แม่ใหญ่มีลาวกะวิงบอนไหว้ ตื่นเช้ามาลาวกะกราบ มื้อใดก็ตาม พ่อใหญ่มักกะทายก โอ้ย เฒ่าแม่ใหญ่บุญมีนั่นแหม หาว่าตาคำแสนเป็นคนบาปบ้าใบ้กระทั่งขี้ตะเหนียว ตาเมียเอ้ย ตื่นขึ้นมามื้อเช้า มีแต่กอด มีแต่เกี่ยว ให้ข่อยนั้นได้เข้าวัดฟังธรรมพะนะแม่ใหญ่ แล้วย้านข่อยตายไปตกนรก โลดคิดโลดบ่เป็นเก่า กะซ่างเนาะแม่น้อง กะซ่างหัวตับเล่าแล้ว คนกะตาคำแสน บ่อนซ้อนดอกว่าไง แม่ใหญ่ สิขอทำตามใจของตัวเองอยู่จังซี่ เมียสิบ่ บ่สะอ่อนก่อนเลย โอ้ย นาโอ้ย โอ้ย พุ้นละ แม่สุมิตาเจ้าก็เบิ่งแน่ พ่อทวินก็คือกันละว่าเลี้ยงใดเสเจ้าเกินพะนะ โอ้ย น้อยน้อมน้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อ เว้ากันนัวหัวกันม่วน คันบ่กระตุ้นจิตกระตุ้นใจโยมพ่อโยมแม่ก็สิบ่ลุกบ่ฟื้นบ่ตื่นบ่ฟูเนาะ เรื่องจังซี่ก็ต้องอาศัยผู้ชี้แนะให้ มันจังสิเกิดประโยชน์สำหรับโยมพ่อโยมแม่ ฝากฝังไว้ในทางพระพุทธศาสนา บ่สูญเหียเสียหายไปไสดอกแม่ แม่นเฮาบ่ได้ตั้งเจตนาไปหาผู้เพิ่นล้มเพิ่นตายก็ตามแต่ เอาใส่โตของเจ้าของไว้เลยบุญกุศลเนาะหลวงปู่เนาะ แม่นบ่ ก็สิเป็นนาวาสำเภาแก้วสำเภาทอง พาล่องขึ้นสู่สุคติไปถ่าอยู่เมืองสวรรค์ชั้นฟ้า อันนี้หลักความจริง โยมพ่อโยมแม่ ผู้ใดทำผู้นั้นได้ ผู้ใดไปผู้นั้นฮอด ผู้ใดจอดอยู่นิ่ง บ่มีได้ตอนบุญพะนะ เอ้า คันเว้าเรื่องบุญเรื่องทานแล้วก็เมาเรื่องเมียก็แล้วอ่อนซ้อน เอ้ย อีพ่อหยังก่อนนี่ อีพ่อแสงจันทร์ตินี่ โอ้ย อีพ่อสุวรรณเนาะ โอ้ย สมาคือกันแต่ <laughs> บ่แม่นพี่กับน้องกันติว่างั้นน่ะเนาะ อีพ่อสุวรรณซั่นติ เนี่ย อีพ่อสุวรรณ อีพ่อคำพันธ์ไปไสกัน โอ้ อีพ่อพันธ์ไปก่อน พ่อพันธ์ในฐานะ โอ้ ฐานะ <laughs> เป็นพี่แล้วก็ไปก่อน มันก็ไปเป็นน้องก่อน นั่นละ สุวรรณเป็นน้องพ่อคำพันธ์เฮาเนาะ พ่อแสงจันทร์เป็นพี่หมู่ อ้าว คันเว้าเรื่องเมียข่อยแล้ว อุกอังทังเท อีแม่ลำเอ้ย อังหม่องใดบัดติ เมียของข่อยผัวพาที เมียข่อยกะปัดหาง ผัวบอกว่าอย่าย่าง เมียข่อยผัดเล่าถกขา เว้าเรื่องวัดเรื่องวา เมียข่อยปนาซื่น แม่ลำเอ้ย ตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้า นึ่งข้าวตั้งแต่ไก่บ่ทันขัน เมื่อจังนั้นก็ดีใจว่าซั่น ป๊าด สิบ่ได้จี่ข้าวจี่ฮ้อนๆ กับปลาแดกบองซะบ่ เฒ่าอันนี้ซะมาดีแท้ ข่อยย้องเมียข่อยอีแม่ ว่าจะได้แท้มันบ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดแต่ผัวล่ะ ย้านบ่ทันบาตรหลวงพ่อพะนะ นึ่งแต่สุก นึ่งหลายเด้อก็บ่ปากดอกแม่ลำ อีแม่สุวรรณเอ้ย เข้ามาบ่แม่นน้อยๆ แยกออกมาหนึ่งกองเดียว อีแม่ กองเดียวเอง เฮามาข้าวเดียวสุก สุกแล้ว เครื่องหนึ่งใส่บาตรหลวงพ่อ เครื่องหนึ่งอยู่ในกองนี่จะพายไปจังหัน จะไปกินข้าวกับอาหารการกินอยู่วัด ไปรับเศษหลวงพ่อ ข้อยสามารถจะฮู้จักหมู่กันกับสามีใหญ่บุญมีแท้ ก็ได้ยินข่าวอยู่ดอกว่าซื่อหนึ่งนั่น คุ้นๆ หูซื่อว่าลำมาซั่นล่ะ ไปวัดกับเมียข่อย <laughs> หมู่ไปรับเศษหลวงพ่อเนาะ อันมีซื่อลำนำหมู่บ่อยู่วัด มี เอาว่าล่ะว่า เอากะซ้ำทว่ากัน บ่มีแม่ใหญ่ลำ แม่ใหญ่มีแล้วก็บ่ได้ไป แล้วบ่มีแม่ใหญ่สุวรรณ แม่ใหญ่มีก็แล้วบ่ได้ไปวัดดอก แต่ว่าไปวัดบ้านโตข่อยบ่ว่าหยังได้ หลวงพ่อก็ได้เนาะ พวกสิเห็นเนาะ อ้วนตะพัดหลวงพ่อ หมู่ผ้าดำๆ แม่หลวงพ่อ ผมผ้าดำๆ ย่างเลาะบ้าน ย่างบิณฑบาตนำบ้าน เขาใส่เขาบ่อยากเอาพุ่นแม่ ปัจจัยมีไหม พุ่นเลยเพิ่นว่า เดี๋ยวก็ว่าอยากได้กลด เดี๋ยวก็ว่าอยากได้มุ้ง เดี๋ยวก็ว่าอยากได้อุปกรณ์การธุดงค์ เพิ่นว่า โยมเอาเขาใส่ให้ เขาพอแล้ว พอแล้ว ผมว่า <laughs> ซุมผ้าดำๆ แม่ ซุมหัวโล้นๆ นั่นน่ะ <laughs> ซุมนี่ก็คือกัน แต่ว่าสีผ้าเด้อแม่เด้อ เพิ่นสิมาเข้าพรรษาอยู่บ้านดง บ้านหนองโจดที่ละ มาบ่ทันพรรษา ล่วงออกจากวัดพุ้นละไปนาข่อยพุ้น ไปปักกลดอยู่ป่าอ้อยพุ้นละ นั่นล่ะเป็นเหตุแม่ใหญ่มีลาวไปวัด ไปสวนไปเห็นหลวงพ่อปักกลด บอกเลขอีแม่ งวดแรกถืกอีหลีกันยังว่า บ่ถืกจะได้บอกแต่ว่า 40 คู่เนาะ แม่ใหญ่มีแล้วก็ยาวยาวเอา ถืก 20 บาท ดีใจว่าซั่น 20 บาทน่ะก็เข้าตลาดมาลูกก็ซื้ออาหารการอยู่การกิน ซื้อเนี่ยไปถวายหลวงพ่อ ถืก 20 บาทได้เท่าไหร่ 2 7 14 เนาะพ่อเนาะ แล้วก็เข้าตลาดแมงพ่นไปซื้อของถวายหลวงพ่อหมด 2,000 แล้วเว้ย มีกำไรอยู่ 2 3 4 <laughs> นั่นล่ะ ก็จะมาสูนแท้ว่าซั่นดอก มื้อใดก็อุ้มกระโปเหล็กย่างอ่อนต้อนอ่อนต้อนมายืนอยู่หน้าบ้านข่อยนี่ล่ะ ยามได้ตั๊ว มื้อเช้านี่เฒ่ามีว่า เฒ่าแสนเอ้ย ข้อยนึ่งข้าวสุกแล้ว ข้อยบ่ได้อยู่นำ ข้อยสิไปเก็บม่อนมาเก็บม่อน คันหลวงพ่อเขามาก็ใส่บาตรให้ข้อยเด้อเฒ่า พะนะแม่ลำแล้วว่าแม่ เว้าแล้วก็ห้อยกองข้าวไว้หลักเสาฮั้วนั่นไว้ ข้อยก็นั่งเหลาตอกใบไว้อยู่ สานไส้สานกระบุงกระตา ขายพอได้เงินอีแม่ บอกแล้วก็เหลือตนเมีย ข้อยก็ว่า ข้อยสิเฮ็ดให้ดอกเฒ่า ฟ้าวไปเด้อ ก็ว่าสิดอก บ่ทันพอข้าวมาอีหลีแล้ว หมู่หัวโดนโลนนั่นน่ะ อุ้มกระโปเหล็กย่างนำก้นกันอ่อนต้อนอ่อนต้อนมา อีแม่เอ้ย มาฮอดข้อยก็อวยหลังเข้าเฮียนไว้โลดแล้วว่าล่ะ อวยหน้าเข้าเฮียนแล้วสิ เลี้ยงได้ก็สิพระเห็นหน้าบ่ล่ะ เพิ่นเคยได้เด้ หลวงปู่มายืนอยู่ข้างหลังแม่ หลวงพ่อออกมาทีแรกว่า แฮม แม่ใหญ่ลำ พระแม่ ก็บ่ปากแล้ว โดนเติบองค์ที่สองจะได้ว่า ปะนะ อุ๊ย ผู้ใดแหละว่าแอมแอมอยู่เดี๋ยวก็วางสิแล้วพ่อสุวรรณ ว่าซั่นเหลียวขึ้นไปเบิ่งพระตัวนี้ว่า โอ้ย หลวงพ่อเป็นหยังจะมาอะแฮมอะแฮมอยู่นี่ มื้อนี้เฒ่ามีบ่อยู่ บ่ได้บาตร บ่ได้นึ่งข้าว เสียใจเด้อ บ่ได้ดอกข้าวกิน ข้อยก็ตั๋วหลวงพ่อเนาะ ข้อยลืมคิดพ้อกองข้าวห้อยอยู่ ก็ว่าก็สิบอกว่าไปทางพุ้นซะ ว่าซั่น ข้อยย้านได้ดี ข้อยบ่อยากซี้บอกพระ บ่ถือกันกับพระ เจ้าว่าข้อยเอาหยังซี้ อีพ่อสุวรรณ ข้อยบ่ได้เอามือซี้ว่าให้ไปทางพุ้น ข้อยย้านได้ดี ข้อยเลยเอาแขนศอกซี้พุ้นเด้อ ไปพุ้นเด้อ <laughs> ไปทางพุ้น ไปอีหลีก็ยังว่าพระยังมาเว้าง่าย สมน้ำหน้าว่าซั่นเนาะ ว่าแม่นเว้าพื้นพระหรือ <laughs> ก็ซ้ำคนละพระดอกเนาะ ข้าน้อยเนาะ ว่าจั่งใดแล้วก็บ่เครียดดอก ว่ามันซุมผ้าดำเนาะ ข้าน้อยเนาะ ซุมผ้าเหลืองๆ นี่เครียดบ่เป็น อ่ะ ก็ซ้ำเถอะเว้ย ถ้าสิเครียดบ่เครียดก็ย้อนพระหมู่นี้แหละ เฒ่ามีนั่นจะคอยไปวัดป่าดู ไปก็ไป แต่เฒ่ามีข้อยก็บ่ปากหยัง ไปฮอดเฒ่าลำก็ยังไม่มา เมื่อตาคำแสนนั่งบนแล้วก็นั่งจัก ตอกเหลาตอก สานตะกร้า สานกระบุง สานเนี่ย หมู่นี้ก็แม่นข่อยบ่เฮ็ด สามารถสิได้มาตั้งไว้ไหน ให้กันเบิ่งเอาโลดนี่แหละ แม่นหยังแล้วเอิ้นน่ะ พาเขาใหญ่ เอา